การพัฒนานวัตกรรมระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านการส่งเสริมคุณธรรม โดยนวัตกรรมพิไกรโมเดลสร้างคนดีสู่สังคม โรงเรียนพิไกรวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร โรงเรียนพิไกรวิทยาได้ดำเนินตามแผนการดำเนินกิจกรรม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม จริยธรรม โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ มาใช้เป็นกรอบแนวทางของโครงการกองทุนการศึกษาในการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาโรงเรียนพิไกรวิทยา ตามเป้าประสงค์วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนพิไกรวิทยาเป็นสถานศึกษาที่สร้างคนดีมีคุณภาพโดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งการดำเนินงานพัฒนาการศึกษา โดยยึดหลักการสามเสาหลักและห้ากลยุทธ์ และโรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ซึ่งเป็นแนวทางในการส่งเสริมความดีงามให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ให้เห็นเป็นรูปธรรมตามขั้นตอนของคณะกรรมการกองทุน หก ขั้นตอนคือ หนึ่ง การสร้างความยอมรับจากทุกภาคส่วนในโรงเรียนร่วมกัน ทั้งผู้บริหาร ครู และนักเรียน รับรู้ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนโรงเรียนให้ดีขึ้น สอง ร่วมกันระดมความคิดทำบัญชีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ได้พบเห็นมา รวมทั้งพฤติกรรมพึงประสงค์ที่อยากจะเห็นในรอบ สิบสอง เดือน มองให้ครบอย่าง สามร้อยหกสิบ องศาทั้งครูนักเรียนและผู้บริหาร ก่อนจะไปหาความถี่ของทั้งสองสิ่ง สาม ให้ทุกคนคิดว่าหากต้องการให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์จะใช้คุณธรรมใดมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ สี่ เมื่อได้คุณธรรมที่ทุกคนตกลงกันแล้ว เช่นความซื่อสัตย์รับผิดชอบจิตอาสา ให้คิดโครงการที่จะทำให้มีคุณธรรมเหล่านี้มากขึ้นในหนึ่งปี ต่อจากนั้น เช่นผู้บริหารคิดว่าจะทำให้การจัดซื้อจัดจ้างจะโปร่งใสมากขึ้น ครูจะไม่เบียดเบียนเวลาราชการ นักเรียนบอกจะไม่ลอกการบ้านเพื่อน กลับบ้าน ไหว้พ่อแม่ ไม่เที่ยวกลางคืน ดูหนังสือ รับผิดชอบ ห้า เมื่อได้นโยบายแล้วให้ทุกคนประกาศสิ่งที่จะทำให้คนอื่นฟัง พูดเองโดยไม่มีคนบังคับให้เขาได้แสดงความรับผิดชอบเอง ก็จะปฏิบัติกันจริง หก ขั้นสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นและการทำให้ยืนยาว โรงเรียนพิไกรวิทยาดำเนินการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งพัฒนาบุคลากรทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณธรรมจริยธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต จิตอาสา เพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ดีต่อการปฏิบัติตนตามความดีงามแห่งจริยธรรม ที่เป็นแนวทางให้ทุกคนได้ปฏิบัติตนให้เกิดความสุข โดยโรงเรียนพิไกรวิทยามีการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาทั่วทั้งองค์กรในด้านคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรม ความดีที่อยากทำพฤติกรรมที่อยากแก้ไข ขับเคลื่อนโดยนวัตกรรม พิไกรโมเดลสร้างคนดีสู่สังคม หนึ่ง พี Perfect Planning การวางแผนที่สมบูรณ์แบบ สอง ไอ Increase Potential การเพิ่มศักยภาพบุคลากรและนักเรียนแกนนำ สาม เค Keep Activities Based Learning การเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน สี่ อาร์ Right Environment การจัดอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้า เอ Assessment for Sustainability การประเมินเพื่อให้เกิดผลสำเร็จที่ยั่งยืน และ หก ไอ Identity and Network การเผยแพร่อัตลักษณ์และการสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา ส่งผลให้การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมผ่านกิจกรรมตามโครงการและกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมและคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน สามารถดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์เกิดประสิทธิภาพด้านการบริหารจัดการ ด้านการจัดการเรียนการสอนและด้านคุณภาพผู้เรียน ผลงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน ด้านวิชาการ หนึ่ง นักเรียนได้รับการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจ ทักษะความสามารถตามศักยภาพ คุณลักษณะอันพึงประสงค์จากหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ส่งผลให้นักเรียนได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาและประกอบอาชีพที่สุจริต สอง นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนที่เกิดขึ้น เช่น เมื่อพบสิ่งของหรือของมีค่าจะนำมาส่งคืนเจ้าของ ไม่ลอกข้อสอบเพื่อน รุ่นพี่รุ่นน้องมีสัมมาคารวะ ไหว้สวย ไม่มีปัญหาการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน เดินแถวเมื่อเปลี่ยนชั่วโมงเรียน วางรองเท้าเป็นระเบียบ การแต่งกายถูกระเบียบ เป็นต้น ด้านบุคคล หนึ่ง ครูมีความรู้ ความสามารถ จรรยาบรรณวิชาชีพทั้งต่อตนเอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ ผู้รับบริการ ครูมีการพัฒนาตนอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้ใหม่ๆมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน เป็นทั้งครูที่ปรึกษาให้กับนักเรียนที่กำลังมีปัญหา แก้ไขปัญหาช่วยเหลือนักเรียน เป็นที่เคารพน่าเชื่อถือของนักเรียนและชุมชน สอง ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเหมาะสมกับการเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับในสังคม วิสัยทัศน์การพัฒนาส่วนรวมมากกว่าส่วนตน เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้กับครูนักเรียนและผู้ปกครอง ดำเนินการตามแผนกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการ อำนวยการบริหารจัดการทั้งบุคคล การจัดสรรงบประมาณ เป็นที่เคารพน่าเชื่อถือของนักเรียน ผู้ปกครอง ครูและชุมชน ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีระบบแผนงานที่ชัดเจน และดำเนินการบรรลุตามเป้าหมาย ในการบริหารงบประมาณบนพื้นฐานของความคุ้มค่าโปร่งใสตรวจสอบได้ และการใช้ทรัพยากรและงบประมาณที่เหมาะสมและใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านบริหารทั่วไป หนึ่ง อาคารสถานที่ การบริหารจัดการสถานศึกษา พื้นที่มีความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ทั้งอาคารเรียน ห้องประชุม หอประชุม ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีที่มีความคงทน มั่นคง ใช้ในการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน ความร่มรื่นสวยงามของมุมพักผ่อนภายในสถานศึกษา การวางผังของโรงเรียนในการจัดการพื้นที่ใช้สอยอย่างคุ้มค่า การอยู่ร่วมกันของบุคลากรที่มีความยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สอง การมีส่วนร่วมของชุมชน การบริหารจัดการสถานศึกษาที่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง นักเรียน ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ยอมรับในการจัดการสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อเป็นทิศทางการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สะอาด ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีอัตลักษณ์อันโดดเด่นเป็นต้นแบบและเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีการบริหารจัดการแบบ School Based Management อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งเกิดจากการร่วมคิด ร่วมสนับสนุนจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและประชาคม